คล็อปตะบะแตกวีแหลกพรีเมียร์ลีกคิดได้ไงให้หงส์ดวลซิตี้คู่แรก เรียกได้ว่าทำเอาหัวร้อนกันเลยทีเดียวครับสำหรับเจอร์เกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ล่าสุดออกมาด่ากราดนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยกำหนดโปรแกรมนะครับเกมบิ๊กแมตช์ที่หงส์แดงจะพบกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับให้ลงสนามเป็นเกมคู่แรกของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับสำหรับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลครับเพิ่งจะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับด้วยการเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อศูนย์ครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับขณะที่คู่สุดท้ายในวันอาทิตย์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงก็บุกไปเสมอกับเชลซีสี่ประตูต่อสี่นะครับส่งผลให้ตอนนี้ครับเรือใบสีฟ้ามีคะแนนนำลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นก่อนจะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติครับและเมื่อช่วงจบพักเบรกทีมชาติแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็มีโปรแกรมที่จะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดต่อไปพอดีครับซึ่งจะเป็นเกมสำคัญนะครับที่จะเป็นการแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูงของตารางกันโดยตรงครับอย่างไรก็ตามครับเกมนัดดังกล่าวนะครับที่จะเตะกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับปรากฏว่าโปรแกรมที่พรีเมียร์ลีกตั้งเวลาเอาไว้ก็คือการเลือกให้เกมบิ๊กแมตช์คู่นี้นะครับเตะเป็นคู่แรกของวันเสาร์นะครับในเวลาเที่ยงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นประเทศอังกฤษนะครับหรือราวๆหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนั่นเองครับซึ่งจากเวลาดังกล่าวนะครับทำให้เจอร์เกนคล็อปครับกุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลนะครับถึงขั้นปรี๊แตกเลยทีเดียวแสดงความคิดเห็นสับแหลกนะครับในเชิงตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับเพราะว่าทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต่างได้รับผลกระทบแบบเต็มๆครับสำหรับผลกระทบที่บอกไปนะครับเนื่องจากทั้งสองทีมเนี่ยมีนักเตะอเมริกาใต้และก็ติดทีมชาติหลายคนเลยทีเดียวครับจะทำให้นักเตะกลุ่มดังกล่าวนะครับเดินทางกลับมาถึงประเทศอังกฤษช้ากว่านักเตะในกลุ่มของประเทศยุโรปครับแต่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกลับไม่แยแสนะครับเลือกให้คู่นี้เตะเป็นคู่แรกของคืนวันเสาร์ซะอย่างนั้นไม่รู้คิดได้ยังไงกันครับโดยเจอร์เกนคล็อปครับกุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลนะครับออกมากล่าวนะครับว่าตอนนี้ลูกทีมหลายคนจะต้องแยกย้ายกันไปรับใช้ทีมชาตินะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลาพวกเขาจะกลับมามีโอกาสนะครับลงซ้อมกันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก่อนที่จะต้องออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลเพิ่งจะชนะมานะครับเขาเองก็ไม่อาจพูดได้ว่ากำลังโอดครวญอะไรครับแต่การออกโปรแกรมนะครับในการบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ตอนเที่ยงครึ่งนะครับมันไม่เข้าท่าเอาซะเลยครับพูดแบบตรงๆนะครับก็คือเขาเนี่ยคิดว่าคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้นะครับไม่ได้เข้าใจอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเอาซะเลยครับทั้งลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะมีนักเตะที่ติดทีมชาติอยู่ราวๆสามสิบคนเห็นจะได้ครับพวกนักเตะจากอเมริกาใต้ทั้งหมดนะครับจะเดินทางกลับมาด้วยเครื่องบินลำเดียวกันนะครับมาจากอุรุกวัยบราซิลอาร์เจนตินาโคลอมเบียนะครับมันเป็นอะไรที่บ้าบอมากนะครับแต่เราก็ต้องพยายามทำให้มั่นใจนะครับว่าเราจะพร้อมสำหรับเกมที่จะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมครับอย่างไรก็ตามครับข่าวดีสำหรับเหล่าบรรดาเดอะค็อปนะครับข่าวดีสำหรับทีมของเจอร์เกนคล็อปนะครับนั่นก็คือการได้สี่นักเตะนะครับสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาเรียกความฟิตกับทีมได้แล้วนะครับแล้วก็มีลุ้นที่จะลงสนามในเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับสี่นักเตะรายดังกล่าวประกอบไปด้วยโจโกเมสประกันหลังรวมไปถึงอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับส่วนแดนกลางก็จะมีเคอร์ติสโจนรวมไปถึงไรอันกราเฟนแบร์กครับขณะที่เฟอร์กิลฟานไดครับกัปตันทีมคนเก่งของลิเวอร์พูลนะครับก็ออกมาแสดงความมั่นใจ นะครับว่าพลพรรคหงแดงก็มีคุณภาพพอครับที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับก่อนที่หงแดงจะเจอกับเรือใบสีฟ้าในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับโดยฟันไดนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความมั่นใจของตัวเองนะครับบอกว่าเขาเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกวันนี้ครับเขามองไปยังห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลนะครับมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราคือทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับแต่เราก็ยังคงมีคุณภาพอย่างเต็มเปี่ยมนะครับถ้าเกิดคุณเก่งพอคุณก็แก่พอครับเราต้องมาดูกันนะครับว่าเราต้องการโชคนิดหน่อยนะครับเราต้องไม่ให้บาดเจ็บและต้องมีความสม่ำเสมอมากกว่าเดิมนะครับเราต้องรวมกันเล่นรวมใจกันในฤดูกาลนี้นะครับเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่ฤดูกาลครับไม่ได้ตัดสินกันที่เดือนพฤศจิกายนนะครับมันอาจมีการพลิกผันก็เป็นได้ครับเราทุกคนทราบเรื่องนี้ดีนะครับเราโฟกัสเกมที่อยู่ตรงหน้าแบบเกมต่อเกมณเวลานี้และก็พร้อมแล้วที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังพักเบรกฟีฟ่าเดย์ครับสำหรับสถานการณ์ในตารางคะแนนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้รั้งเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนครับลงเตะไป สิบสอง เกมชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สองนะครับเก็บไปทั้งสิ้น ยี่สิบแปด แต้มครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับกับอาร์เซนอลอันดับสองร่วมนะครับมี ยี่สิบเจ็ด แต้มเท่ากันแต่ลิเวอร์พูลประตูได้เสียดีกว่าครับจากการลงสนามไป สิบสอง เกมชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ หนึ่งนะครับยิง ยี่สิบเจ็ด เสียไป สิบ ประตูครับขณะที่อาร์เซนอลนะครับอันดับสามครับก็ลงเตะ สิบสอง เกมชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง เหมือนกับลิเวอร์พูลนะครับประตูต่างได้เสียเนี่ยเป็นรองลิเวอร์พูลเพียงแค่ประตูเดียวพวกเขายิงได้ ยี่สิบหก ประตูและก็เสียไป สิบ ประตูเท่ากับลิเวอร์พูลครับ
ชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ